เพื่อเตรียมความพร้อมแก่สังคมของการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ได้ร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตรจัดทำโครงการการพัฒนาต้นแบบสาธิตชุมชนวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เกิดบวรโมเดล และขยายผลรูปแบบการทำงานสู่ภูมิภาคนำหลักคิดบวรโมเดลลงสู่รูปแบบปฏิบัติ พร้อมกับการสื่อสารเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เกิดโครงการขยายผลชุมชนต้นแบบและการสื่อสาร การเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยเลือกชุมชนชายขอบที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน พัฒนาชุมชนต้นแบบในระดับภูมิภาค
โครงการที่ชุมชนไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะเป็นที่สนใจ เอารูปแบบของบวรโมเดลไปผนึกกำลังเข้าไปชุมชนบ้านวัดส่วนราชการ ศาสนาดร.วัฒนาเลิศศิลป์เป็นผู้จัดการนะครับมาวางแผนเตรียมสู่ประชาคมอาเซียนเป็นรูปแบบที่ไปใช้ได้ทุกที่มันต้องมาคุยกัน มารวมพลังกันในรูปของบวร
จังหวัดอุบลราชธานีมีวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงใกล้ชิดกับประเทศลาว ขณะเดียวกันก็สามารถเชื่อมต่อไปยังเวียดนามและกัมพูชา จึงทำให้อุบลราชธานีเป็นประตูสำคัญทางการค้าและการท่องเที่ยวในภาคอีสาน อุบลราชธานีได้รับการคัดเลือกให้เป็นจังหวัดต้นแบบเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ในสมัยก่อนจะมีท่านโฮจิมินห์เคยมาพักมาผ่านที่นี่โดยผ่านชุมชนชาวเวียดนาม แล้วก็มีการสร้างบ้านที่อยู่อาศัย เราสังเกตจากจะมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ชาวเวียดนามยังหลงเหลืออยู่ ตัวนี้แหละก็เลยเป็นแรงจูงใจที่จะให้ความรู้เป็นภาษาเวียดนามเพื่ออนาคตของเยาวชนไทยแล้วก็เยาวชนภาคอีสานจังหวัดอุบลราชธานีจะสามารถเชื่อมโยงเตรียมความพร้อมสู่กับประชาคมอาเซียน
ความเห็นมีท่านนายอำเภอ มีท่านเขตพื้นที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าส่วนการงาน ก็ตื่นตัวนะครับให้ความสำคัญ ผมก็คิดว่าน่าจะสนับสนุนน่าจะ โครงการนี้ไปด้วยดี
โรงเรียนเทศบาลสอง พิบูลวิทยาคารจังหวัดอุบลราชธานี ได้เปิดอบรมภาษาเวียดนามให้กับกลุ่มเยาวชนและผู้ประกอบการ ขณะเดียวกันก็ได้ส่งเสริมความรู้เรื่องอาเซียน พร้อมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและการค้า ซึ่งเป็นจุดขายของชุมชน
เบอร์อือ เบยเบย หมายถึงว่ายน้ำ ว่ายน้ำเบย โอยโอย เบยเบย
สำหรับการอบรมภาษาเวียดนามในเด็กเยาวชน จะมีครูภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วยสอน ความใกล้ชิดสนิทสนม ช่วยให้บรรยากาศการเรียนการสอนนั้นเกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
ก็จะได้ความเป็นกันเองในในการเรียนการสอนนะครับ นักนักเรียนก็มีมีความสนใจ ท่านก็นำเอา สื่อต่างๆมาสอนนะครับมามาพูดมาคุยนะครับ นักเรียนสามารถที่จะสนทนาภาษาเวียดนามได้
คือเรารู้จักกับเด็ก รู้จักภาษาไทย เวลาเราพูดภาษาเวียดนาม แล้วก็ผสมผสานกับภาษาไทย เด็กก็จะเข้าใจ เด็กก็ได้เห็นเราแล้วก็ไม่เก้อเขิน คนหนึ่งอ่านแล้วก็เขียน แม่จะเป็นคนแปล พูดกับนักเรียน แต่ละประโยคแต่ละประโยค พอพูดเวียดนามแล้วก็พูดภาษาไทยด้วย แม่ก็ภูมิใจนะที่ได้สอนเขาอยากให้เขาเป็น เพราะว่าทุกอย่างถ้าไม่สอนเขา ถ้าแม่เสียชีวิตลง ความรู้ก็จะไปกับแม่ คนอื่นเขาก็จะไม่ได้
อีกสองปีข้างหน้ามันจะมีอาเซียนเข้ามาในประเทศไทย ก็เลยอยากเรียนรู้ ภาษาเวียดนามเอาไว้ก่อนนะคะเผื่อจะมีคนเวียดนามเข้ามาในเมืองไทยบ้างอะไรบ้างก็จะได้พูดและสนทนากับเขาได้อย่างชัดเจนค่ะ
เป็นความสนใจ สนใจนี่คือยังไม่รู้เลยนะคะว่าตัวนี้สะกดยังไงอ่านยังไง แต่ซื้อหนังสือมาเรียน ที่ซื้อมาอ่านก็ไม่เข้าใจก็เลยไม่อ่าน พอได้มีโอกาสมาเรียนมีโครงการก็เลยเอาหนังสือที่ตัวเองซื้อมา มาเปิดพร้อมกับฟังคุณครูสอนไปด้วย ก็เข้าใจว่าอ๋อตัวนี้อ่านอย่างนี้นะอ่าเป็นตัวนี้นะในภาษาไทยอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่า ง่าย
หลังจากผ่านการอบรมภาษาเวียดนามแล้ว ได้เกิดการต่อยอดเพื่อพัฒนาทักษะทางภาษา ด้วยกิจกรรมเข้าค่ายภาษาเวียดนาม โดยเยาวชนไทยร่วมกิจกรรมกับเยาวชนแลกเปลี่ยนชาวเวียดนาม
จากการที่เด็กเรียนอาจจะเรียนแค่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อาจจะไม่ได้ใช้เท่าที่ควร แต่ว่าถ้ามีการจัดค่ายขึ้นมา มันเป็นการแลกเปลี่ยนจากเจ้าของภาษาทำให้เด็กสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ และทำให้เขาสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้นค่ะ
ส่วนครูผู้สอนภาษาเวียดนามสำหรับภาคผู้ประกอบการนั้น ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
หมด โอเค สามสามเมื่อกี้ออกเสียงว่าไง บ้า บ้านะคะ
การสนทนาทั่วไป โดยที่จะมีใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการนับตัวเลข การทักทายสื่อสาร หรือแม้กระทั่งการต่อรองราคา แล้วในเบื้องต้นก็จะมีการสอนในส่วนของอักขระเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการได้มีการนำความรู้ตัวนี้ไปต่อยอดได้ โดยสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง การรู้ภาษาใครรู้ก่อน คนนั้นมีสิทธิ์ก่อน
ขายอาหารเวียดนามค่ะ อย่างเขามาเที่ยวอุบลอย่างนี้เขามาเจอว่าเราขายอาหารทางบ้านเขาพูดเป็นภาษาเวียดนามก็พอจะตอบได้ ถ้าการค้าขายก็ดี
ที่มาเรียนภาษาเวียดนามนี่ความรู้ก็คือหนึ่งได้ได้รู้จักไอ้ โหมดไฮบาเออคือหนึ่งสองสามอะไรทำนองนี้ค่ะเวลาเราซื้อขายกันนี้เราจะพูดรู้เรื่องค่ะ คือศึกษานี่คือเผื่อจะได้ไปเที่ยวหรือว่าได้ลงไปเที่ยวทางโน้นนะคะคือเวลาเราเจอคนที่เป็นรู้ว่าเป็นเวียดนามนี่เราก็พยายามศึกษาคือพูดกับเขาได้นะคะ
ส่วนที่จะทำให้ยั่งยืนตลอดไปนั้นก็คือผู้ประกอบการนั้นจะต้องมีการศึกษาและเพิ่มเติม และก็มีการเชื่อมต่อในการใช้ภาษา มันฝึกฝน ผมก็มีแนวคิดอย่างหนึ่งว่า จะเอาสภาเยาวชน เข้ามาร่วม ในการต่อยอดและก็เรียนรู้ภาษาในสีของท้องถิ่นบ้านเราต่อไปครับ
จากจุดเริ่มต้นของการขยายผลชุมชนต้นแบบ และการสื่อสารการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสารอย่างเข้าใจ จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี อีกทั้งยังเป็นประตูด่านแรกของการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเป็นรูปธรรม